บริษัทอินดีมกรุ๊ปเป็นธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมาย 100% นะครับได้รับอนุญาตจากสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคแล้วเรียบร้อยนะครับและก็มีประธานบริษัทที่หลายคนน่าจะรู้จักก็คือคุณก้องอัครรัตน์นิติพลหรือเรารู้จักในนามก็คือพี่ก้องอายุน้อยร้อยล้านนั่นเองครับ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยจะมาคุยรายละเอียดเกี่ยวกับแผนรายได้แบบเจาะลึกและก็ทำให้พี่หลายคนได้เข้าใจเรื่องราวของคะแนนตัวสินค้ามาคูณคำนวณรายได้ยังไงว่ากันนะครับก็ลองเข้ามาดูนะครับ ทีนี้เรามาดูเข้าเรื่องเลยดีกว่าแผนรายได้ของบริษัทอินดีมกรุ๊ปแบบละเอียดนะครับช่องทางรายได้ของบริษัทอินดีมกรุ๊ปมีด้วยกันหลายช่องทางเหมือนกันแต่วันนี้อาจจะไม่ได้คุยทั้งหมดเนาะเอาแค่เบื้องต้นก่อนนะครับรายได้เนี่ยเอาข้อที่1เลยก็เป็นรายได้แบบ cycle นะครับเป็นโบนัส cycle บวกค่าแนะนำคำนวณเป็นรายวันนะครับซึ่งรายได้ข้อนี้เราใช้แผนการตลาดที่เรียกว่า binary นั่นเอง binary เนี่ยสามารถติดตัวได้เพียงแค่ซ้ายและขวาครับและพี่ก็สามารถแนะนำคนมากี่คนก็ได้แล้วแต่ความสามารถของพี่นะครับแนะนำเยอะก็ดีไปแต่ติดตัวได้2คนเอาแล้วคนที่3ทำไงก็โยนลงไปข้างล่างแต่เชื่อว่าเดี๋ยวดูคลิปนี้น่าจะเข้าใจมากขึ้นนะครับจะเข้าใจมากขึ้นว่าแล้วถ้าเกิดคนที่3เราได้มาเราจะไปโยนยังไง ทีนี้อธิบายตามนี้ก่อนที่จะเข้ามาร่วมธุรกิจเนี่ยมันก็จะมีประเภทธุรกิจให้ท่านเลือกลงทุนลงทุนของอินดีมเป็นการลงทุนซื้อสินค้าไปใช้และก็สามารถสร้างรายได้ได้นั่นเองครับการลงทุนซื้อสินค้าของเราเนี่ยก็จะมีแบ่งเป็นประเภทไซส์นะไซส์เล็กสุดเลยคือไซส์ SP ก็ได้สินค้าไปใช้เหมือนกันนะและมีสิทธิ์ในการสร้างรายได้ได้ครับไม่เกินวันละ 5,200 บาทต่อวันทีนี้เนี่ยไอ้ไซส์เนี่ยก็จะมีคะแนนอยู่ที่500คะแนนหรือเรียกว่า500 PV นั่นเองครับ ไซส์ต่อมาเป็นไซส์ SPF ก็จะมีราคาอยู่ประมาณ 11,900 บาทหรือว่าอาจจะมีมากกว่า 11,900 บาทก็ไปดูนะอาจจะมีหลายชุดในอนาคตต่อนะครับชุดนี้เนี่ยจะมีคะแนนอยู่ที่ 1,500 คะแนนนะครับก็สามารถสร้างรายได้ได้วันละไม่เกิน 5,200 บาทต่อวันเช่นกัน แต่ว่าก็จะมีของแถมให้ เป็นโทเค็นนะครับซึ่งแต่ละช่วงเนี่ยก็จะมีโทเค็นแถมไม่เท่ากันอันนี้ค่อยไปดูกันแต่ว่าคะแนนเนี่ยเท่ากันแน่นอนปกตินะแผนเราไม่เคยเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับเปิดมาตั้งแต่ปี 61 จนถึงปัจจุบันปี 2565 ไม่เคยเปลี่ยนแผนเลยนะครับทีนี้ก็จะมีไซส์ต่อมาก็คือ LP ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 27,900 บาทมีคะแนนอยู่ที่ 5,000 คะแนนนะครับสามารถสร้างรายได้ไม่เกินวันละ 40,000 บาทต่อวันนะครับ และก็ไซส์สุดท้ายเลย LPF มีราคาขั้นต่ำตั้งแต่ 39,990 บาทมีคะแนน 5,000 คะแนนหรือ 5,000 PV นั่นเองครับ สามารถสร้างรายได้สูงสุดวันละไม่เกิน 40,000 บาทต่อวันแต่ว่าจะได้สิทธิประโยชน์มากมายนะไม่ว่า all sale ของ LPF แล้วก็สร้างรายได้ได้เต็มพิกัดเลยแบบนี้เลยอ่ะอันนี้เราก็คร่าวๆตรงนี้แต่ว่ารายละเอียดแต่ละตัวสินค้าไม่คุยแล้วนะครับก็ให้ดูแต่แค่ว่าได้คะแนนเท่าไหร่ตัวสินค้ามีคะแนนเท่าไหร่สามารถสร้างรายได้ได้เท่าไหร่ต่อวันแค่นี้อันนี้คือเรื่องราวของแผนการตลาดไปละไปดูกันต่อเลยนะครับสำหรับใครก็ตามที่เข้ามาสมมติตัวพี่เองเข้ามา มันก็อยู่ที่ว่าพี่เองจะอยากได้วันเท่าไหร่ ถ้าพี่เลือกที่เป็นไซส์ SP แปลว่าพี่ก็สามารถสร้างรายได้ไม่เกินวันละ 5,200 บาทต่อวัน แต่ถ้าเกิดพี่อยากเลือกเป็นไซส์ SPF แปลว่าเราก็เลือก 5,200 บาทต่อวันเหมือนกัน แต่ว่าเราอาจจะเลือกของแถมเนาะ เพราะว่ามันเป็นเหรียญโทเค็นแถมให้นะครับ มาก็เป็นไซส์ใหญ่ก็เป็น LP เลือกที่จะมีรายได้วันละ 40,000 บาทต่อวัน เดือนละ1.2 ล้านอย่างเงี้ยต่อรหัสนะ หรือว่าอาจจะเรียกแบบ full option ไปเลยก็เป็น LPF ไปเลย ก็ 40,000 บาทต่อวัน แล้วก็ได้สวัสดิการโปรโมชั่นต่างๆ เยอะแยะมากมายที่แถมให้แบบ full option ให้เลยเหมือนกัน แต่สำหรับใครก็ตามที่เป็น SP หรือ SPF ก็สามารถที่จะ up size ได้ในอนาคต หรือว่าทำไปทำมาก็อยากจะ up เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ท่านเลยนะ เวลาที่แบบรายได้มันเกินแล้วก็อยากจะ up อันนี้ก็เต็มที่เหมือนกันนะครับ ไปดูต่อเลยสมมติว่าเลือกไซส์เลย เลือกไซส์ใหญ่สุดเลยนะครับ LPF สมมติว่าอยากได้แบบ full option อยากได้วันละ 40,000 บาทเดือนละ1.2 ล้านเนื่องจากหนี้เยอะไง ท่านสามารถที่จะแนะนำคนกี่คนก็ได้ แต่ว่าติดตัวได้ซ้ายและขวา เวลาที่เราแนะนำมากกว่า 2 คน เราสามารถโยนซ้ายโยนขวาให้กับคนใต้ล่างองค์กรเราได้เต็มที่ นั่นแปลว่ามันสามารถช่วยกันทั้งทีม แต่สิ่งที่สำคัญนะ จะบอกสำคัญที่สุดเลย รีบมาก่อนได้โอกาสก่อนเสมอครับ มาดูเลยนะครับ สมมุติว่า กรณีที่ท่านแนะนำมาเยอะมากเลยอ่ะ ท่านอาจจะแนะนำมาทีเดียว 6 คนเลย แทนตัวด้วยตุ๊กตาตัวสีแดงก็แล้วกัน6 คนนี้คือท่านแนะนำมาหมดเลยนะ และท่านก็เอามาติดตัวท่าน2คนซ้าย1คนขวา1คน และท่านใจดี4คนเนี่ยท่านเอาให้ซ้าย1คนขวา1คนให้กับคนที่ติดตัวท่านด้วย แต่ก็อยู่ฝั่งซ้ายท่านหมดเลยนะ และขวาด้วยท่านก็ติดตัวให้เขาด้วย แปลว่าเขาอาจจะมีรายได้กับท่านไปโดยที่ไม่รู้ตัวเลย มาดูกันนะครับ คะแนนมันจะวิ่งขึ้นตามนี้เลย สมมติว่าตุ๊กตาตัวที่1ของท่าน คนที่1ที่ท่านแนะนำมานะครับ ตัวตุ๊กตาตัวสีแดง คนที่1ท่านเอามาไว้ด้านซ้ายเนี่ย แทนค่าด้วยไซส์ LPF ครับ นี่ LPF มีคะแนนของตัวชุดสินค้าเนี่ย อยู่ที่กับ 5,000 คะแนนครับ คะแนน 5,000 จะวิ่งขึ้นหาท่านด้านซ้ายทันทีเลยนะครับ ในช่วงที่ท่านวางผังองค์กรลงไป คะแนน 5,000 ก็จะวิ่งขึ้นหาท่านครับ และด้านขวาเป็นไซส์ SP คะแนนก็จะวิ่ง 500 คะแนนครับ รายได้ข้อนี้เราคำนวณให้ทุกวัน เมื่อถึงเวลาเที่ยงคืนตรงก็คือเวลาเที่ยงคืนตรงเป๊ะเนี่ย ระบบ AI ของเราจะเกิดการคำนวณโดยเอาคะแนนที่มันเท่ากันซ้ายและขวาเนี่ยมาคูณด้วย 80% ก็จะกลายเป็นรายได้ที่เรียกว่าไซเคิลนั่นเองครับ ถ้าดูตามรูปภาพนั้นนี้ก็คือว่าถ้าเกิดวันที่1มันเป็นออกมาแบบนี้นะ คะแนนด้านซ้ายมี 5,000 คะแนนด้านขวามี 500 นั่นแปลว่าไอ้ที่เท่ากันก็คือ 500 คะแนน 500 คูณ 80% ครับ ก็จะเท่ากับเงิน 400 บาท นั่นแปลว่าตอนนี้เรามีรายได้ไซเคิลเท่ากับ 400 บาท แต่ยังไม่จบครับ เราแนะนำ LPF มาอีกหนึ่งรหัส LPF เนี่ยค่าแนะนำเท่ากับ 5,000 ก็จะต้องเอาไปบวก 5,000 ด้วยLPF ค่าแนะนำ 5,000 นะ แล้วเอาไปบวกไซส์ SP 300 ครับ กลายเป็นว่าเราก็จะมีรายได้ในค่ำคืนนี้คือ 5,700 บาท ทันที ระบบก็จะเก็บรายงานรายได้วันที่นี้ไว้ในระบบให้กับเรา และเขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีของเราในวันศุกร์ตามรอบบัญชีครับนี่ฉะนั้นเมื่อคะแนนที่มันเกิดการคำนวณได้แล้วก็จะถูกตัดทิ้งไป ก็กลายเป็นว่าด้านซ้ายเนี่ยเหลือ 4,500 ด้านขวาเหลือ0คะแนนครับนี่อันนี้คือวันที่1นะวันที่2คนที่เราแนะนำมาเนี่ยก็จะเกิดการแทนค่าเลย ตุ๊กตาตัวที่1แถวสุดท้ายดูนะครับแทนค่าด้วย SP คะแนนก็คือ500จะวิ่งขึ้นหาคนที่อยู่ด้านซ้าย500คะแนนเราแนะนำมาอีกคนหนึ่ง LP ตุ๊กตาตัวที่2เป็น 5,000 คะแนนจะรวมยอดขึ้นมาหาเราทันทีคือ 5,500 คะแนนทันทีเลยครับเห็นไหมเพื่อนของเราด้านซ้ายได้ไปด้วยเลยนะเพราะว่าเขาอาจจะยังไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ อันเก่าเรามี 4,500 อันใหม่เรามาอีก 5,000 เป็น 10,000 คะแนนละมาดูด้านขวาบ้าง คนที่เราแนะนำมาคนที่3เป็น LPF นะครับคะแนนจะวิ่ง 5,000 และคนสุดท้ายเราก็แนะนำมา LPF คะแนนก็จะวิ่ง 5,000 แล้วก็วิ่งขึ้นหาเรา 10,000 คะแนนเลยเห็นไหมรวมยอดขึ้นหาเรา 10,000 เลย ทีนี้ถ้าเกิดมันกรณีแบบนี้ในคืนที่2เที่ยงคืนปุ๊บเกิดการคำนวณรายได้ทันทีเลยครับ ซ้ายและขวาของเรา balance กันทันทีคือ 10,000 คะแนนพอดีเลย ก็แปลว่าเราจะมีรายได้ 10,000 คะแนน คูณ 80% เราจะมีรายได้ cycle คือ 8,000 บาทละ แต่เราก็จะมีรายได้ค่าแนะนำอันดับที่1ก็คือดูตั้งแต่ซ้ายมานะ SP 300 บาทครับ บวก LP ค่าแนะนำ 3,000 ครับ บวก LPF 5,000 บาทครับ บวก LPF อีกอันหนึ่ง 5,000 เหมือนกัน ก็กลายเป็นว่าในค่ำคืนนี้คืนที่2เราจะมีรายได้วันที่2 21,300 บาททันทีเก็บไว้ในระบบแล้วก็จะโอนตามรอบบัญชีในวันศุกร์ครับ คะแนนที่เกิดการ balance แล้วก็จะถูกตัดทิ้งไปตอนนี้เราก็ไม่มีคะแนนคงค้างด้านไหนๆเลยแต่เราก็มีองค์กรเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อนของเราด้านซ้ายนะครับดูตามวงกลมก็ได้นะครับ ด้านซ้ายเขามี500ด้านขวามี 5,000 มาจากไหนมาจากเราแนะนำแล้วก็โยนลงไป รายได้เขาคือ400บาทก็คือเอา500คูณ 80% เท่ากับ400บาทเรียกว่ารายได้ cycle นั่นเองครับ คะแนนก็จะถูกตัดทิ้งไปแบบนี้เลยก็จะเหลือคะแนนคงค้าง 4,500 คนที่เป็นไซส์ SP มีคะแนน 5,000 ก็คือเอา 5,000 คูณ 80% เท่ากับ 4,000 บาทก็เป็นรายได้ cycle เหมือนกันซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้หามาเองนะก็เราโชคดีเราโยนไปให้เขาคือเขาตัดสินใจก่อนมาก่อนเขาก็ได้โอกาสก่อนนะครับคะแนนก็จะถูกตัดไปแบบนี้เลยอ่ะ วันต่อมานะครับวันที่3ละ วันที่3เนี่ยบังเอิญว่าคนที่เป็น LPF ด้านซ้ายเรานะ แทนค่าด้วยตัวตุ๊กตาสีเหลืองก็แล้วกัน เกิดได้รายได้แล้วรู้สึกว่าดีแล้วก็ศึกษาข้อมูลจนเข้าใจเห็นโอกาสก็เริ่มแนะนำคนมาแบบนี้เลยครับนี่เขาเริ่มแนะนำคนมานะเขาแนะนำคนมาแบบนี้เลย แต่เขาไม่สามารถติดตัวเขาได้ซ้ายและขวาได้เลยเพราะเนื่องจากอะไรเพราะว่าคนที่ติดตัวซ้ายขวาเขามีแล้วคือเราโยนลงมาไง แปลว่าเพื่อนของเขาจะต้องมาตอบเพื่อนของเราด้วยนี่เห็นไหมมาก่อนมันก็แล้วมีโอกาสแบบนี้แหละ ตอนนั้นผมจะแทนค่าตุ๊กตาตัวสีเหลืองตัวที่1ด้านซ้ายก่อนนะดูนะครับตามสัญลักษณ์ตัวที่1เนี่ยเขาแทนค่าด้วย LPF คะแนนจะวิ่งขึ้นแบบนี้เลย แทนค่าตัวเองก่อนนะ คะแนนจะวิ่งขึ้นแบบนี้เลยโอ้โหเห็นไหม เราก็ได้ด้วยนะมันจะวิ่งตามสายงานแบบนี้เลยครับ LPF มีคะแนน 5,000 ไงคะแนนก็จะวิ่งแบบนี้เลย ตุ๊กตาตัวที่2แทนค่าด้วย LPF เหมือนกันคะแนนจะวิ่งแบบนี้ครับ และเราก็จะกลายเป็น 10,000 คะแนนครับ ตุ๊กตาตัวที่3วิ่งขึ้นแบบนี้คะแนนจะวิ่งปรับอันนี้สมมติว่ามันยังไม่ถึงวันนะไม่ถึงเที่ยงคืนนะครับคะแนนจะวิ่งขึ้นเป็นวินาทีเลยเมื่อมีการวางผังคนใหม่ว่าเป็นไซส์อะไรไซส์ SPF นะครับดูนะเป็น 5,000 เป็น 1,500 และก็จะวิ่งขึ้นมาคนนี้ครับ และก็จะวิ่งขึ้นมาเป็นคนนี้ครับ แล้วก็จะขึ้นมาถึงเราด้วยครับเห็นไหมตุ๊กตาตัวที่ ไหนอะตัวถัดไปก็แล้วกันเนาะแทนค่าด้วย LPF คะแนนจะขึ้นมาแบบนี้เลยครับเห็นไหม คะแนนจะขึ้นมาแบบนี้เลยครับ แล้วตัวสุดท้ายก็เป็น LPF คะแนนจะวิ่งขึ้นมาตามนี้ดูตามสัญลักษณ์ได้เลยนะครับ คะแนนจะวิ่งขึ้นมาแบบนี้เลยและมาถึงตัวเราก็กลายเป็นว่าตอนนี้เรามีด้านซ้ายทั้งหมด 26,500 PV ในวันนี้นะแต่วันยังไม่ถึงเที่ยงคืนมาดูด้านขวาต่อนะครับ แทนค่าคนนี้ทำงานนี่มีหลายคนแต่ทำงานอยู่คนเดียวนะ เขาแนะนำคนมาทั้งหมด4คน แทนค่าด้วยคนที่1เป็น LPF คะแนนจะวิ่งขึ้นแบบนี้เลยครับ คนที่2เป็น LPF คะแนนจะวิ่งขึ้นแบบนี้เหมือนกัน เห็นไหมครับ คนที่3ครับ คะแนนจะวิ่งขึ้นเป็น LP ก็ 5,000 เหมือนกัน คะแนนก็จะวิ่งขึ้นตามนี้ครับเห็นไหมวิ่งขึ้นถึงเราเลยและคนสุดท้ายเป็น LP เหมือนกันคะแนนจะวิ่งขึ้นแบบนี้ครับ ขึ้นแบบนี้ครับ และก็ขึ้นแบบนี้ครับอ่ะ สมมติว่าวันที่3จบด้วยเที่ยงคืนตามคะแนนนี้เป๊ะเลยมาดูรายได้กัน ตัวเรามีคะแนนด้านซ้าย 11,500 ด้านขวา 20,000 คะแนนเป๊ะเลย แน่นอนครับ balance กันหรือเท่ากันที่ 20,000 คะแนน ก็แปลว่าเราเองก็จะมีรายได้เท่ากับ 20,000 คูณ 80% เราจะมีรายได้เท่ากับ 16,000 บาทครับ เรียกว่ารายได้ cycle ครับ มาดูคนที่เป็นด้านซ้าย LPF ก่อน เขาแนะนำมาด้วยนะ เขาจะมีรายได้ cycle ก็คือ 11,500 PV ด้านซ้าย 15,000 ด้านขวา บวกอันเก่าอีก 4,500 ด้านขวาจะมีทั้งหมด 19,500 คะแนนเลยนะ แต่ว่าที่มันเท่ากันจริงก็คือ 11,500 นั่นแหละ 11,500 เอาคะแนนที่น้อยสุดนะครับ อ่ะ มาคูณด้วย 80% ก็จะกลายเป็นรายได้เท่ากับ 9,200 ละ อันนี้เรียกว่ารายได้ cycle แต่เขาแนะนำไซส์ LPF มา 1 รหัสแรกเลย เขาแนะนำ LPF มาก็จะบวกด้วย 5,000 ดูตามสายลักษณ์แนะนำตรงจุดนี้นะ และแนะนำ LPF มาอีก 5,000 และก็แนะนำ LP มาอีก 3,000 ผมไล่เรียงลำดับเลยนะ และก็แนะนำไซส์ SPF มาอีก ได้อีก 1,500 นะครับ แล้วก็บวกแนะนำ LPF มาอีก 5,000 แล้วก็แนะนำ LPF มาสุดท้ายคือ 5,000 เหมือนกัน สรุปเขาจะมีรายได้ในวันนี้ 33,700 บาทครับโอ้โหสุดยอดเลยนะ วันเดียวเลยนะ ทีนี้มาดูคนที่เป็นตุ๊กตาสีน้ำเงินเมื่อกี้ เขาจะมีรายได้เท่าไหร่ ดูนะ คนที่มีรายได้ตัดมาก็คือคนที่เป็น LPF ตามสายล่างเลย มีรายได้ cycle 8,000 บาทละก็คือ 10,000 คูณ 80% เท่ากับ 8,000 เรียกว่ารายได้ cycle บวก แนะนำ LPF มา 5,000 คะแนน 5,000 บาทละ รหัสที่ 1 นะ แนะนำ LPF มาอีกรหัสหนึ่งก็คืออีก 5,000 แนะนำ LP มี 3,000 บาท แนะนำ LP มาอีก 3,000 บาท ก็เบ็ดเสร็จแล้วมีรายได้วันนี้ก็คือ 24,000 บาท ยอดนะ มาดูคนที่มีรายได้คนต่อมานะครับ อันนี้ไม่รู้เรื่องแน่นอน เพราะว่าเนื่องจากมีคนโยนให้ ก็คือ LPF นะครับ LPF ตามสายไล่เลย ด้านซ้ายมี 5,000 ด้านขวามี 1,500 PV ก็เอา 1,500 PV มาคูณ 80% อันนี้คือได้ฟรีเลยนะ ถือว่าจังหวะมาก่อน เท่ากับ 1,200 บาทครับ นี่ คนถัดมานะครับ ก็เป็น LPF ที่มีรายได้เท่ากับ 5,000 คูณ 80% มีด้านขวาด้านซ้ายเท่ากับ 5,000 5,000 เลยนะ ก็เอา 5,000 นั่นแหละมาคูณ 80% ก็จะมีรายได้กับ 4,000 บาท นอกนั้นก็จะไม่มีรายได้ละ บางคนก็ยาวข้างเดียวบ้าง ท่านจะมองเห็นว่าการที่มีแผน binary แบบนี้คะแนนมันจะดันขึ้นหาเราหมดเลย ช่วงแรกๆเราอาจจะยังเหนื่อยหน่อยนะคะแนนอาจจะขึ้นไม่เยอะ แต่ถ้าเกิดด้านซ้ายเรามีสัก100 คน ด้านขวามี100 คน ซึ่งบางครั้งก็มาจากเราบ้าง มาจากทีมงานขยายบ้าง คิดว่าเราจะมีรายได้วันละ 40,000 บาทยังไงก็ล้นอะเนาะเต็มทุกวันแหละแล้วก็ล้นและสุดท้ายก็มีรายได้เดือนละ 1,200,000 บาทต่อ1รหัสเลยนะแต่นั้น1รหัสได้เต็มที่เดือนละ 1.2 ล้านเท่านั้นนะครับ นี่คือรายได้ข้อที่1ที่คำนวณรายได้ทุกวัน นะครับจากที่มันมีการเกิดของการวางผังใหม่ของสมาชิกใต้ล่างองค์กรที่ขยายลงไปซึ่งแน่นอนเราจะไม่รู้ตัวแน่นอนครับเห็นไหม ทีนี้เราไปดูแผนรายได้ข้อต่อไปกัน แผนรายได้ข้อต่อไปเป็นรายได้ข้อที่2อันนี้คำนวณเป็นรายเดือนเลยนะครับเรียกว่าโบนัส All Sale Sponsor หมายความว่าใครก็ตามที่สมัครไซส์ SP หรือไซส์ SPF นะครับท่านจะมีโอกาสได้รับ All Sale ข้อนี้คือ 2% ในแต่ละเดือนถ้าบริษัทมียอดขายแต่ละเดือนเท่าไหร่จะคูณ 2% ให้แต่มีเงื่อนไขว่า คนที่เป็นไซส์ SP หรือไซส์ SPF เนี่ยจะต้องแนะนำคนใหม่มาในเดือนนั้น4คนซึ่งจะแนะนำไซส์อะไรก็ได้แต่ว่าต้องนำมาไว้ด้านซ้าย2คนขวา2คนจากการแนะนำตรงของท่านนะไม่ใช่จากคนข้างบนโยนลงมาให้นะครับ ก็มาจากเราตรงๆนี่แหละ เราก็จะมีโอกาสได้ 2% แต่ถ้าเกิดใครก็ตามที่เป็น LP LPF แนะนำมาแค่2คนได้ 5% แต่นำมาไว้ด้านซ้าย1คนขวา1คนไซส์อะไรก็ได้จะได้ 5% ในแต่ละเดือนนั่นแปลว่าใครอยากได้ All Sale ข้อนี้จะต้องแนะนำคนใหม่มาทุกๆเดือนนะครับแต่ถ้าเกิดแนะนำไม่ครบก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้ข้อนี้ไปอันนี้เรียกว่า All Sale Sponsor เนาะซึ่งคำนวณเป็นรายเดือนให้นะครับแล้วเงินก็จะโอนเข้าบัญชีของเราในศุกร์ที่2ของเดือนถัดไปนั่นเอง ไปดูรายได้ข้อที่3กัน รายได้ข้อที่3คือโบนัสซื้อซ้ำ20ชั้นครับคำนวณเป็นรายเดือนเหมือนกัน กรณีที่ท่านอาจจะเป็นไซส์อะไร ก็ได้นะไม่เกี่ยวกันเป็นไซส์อะไรก็ตามจะตำแหน่งสูงตำแหน่งน้อยไม่เกี่ยวกัน กรณีที่มาสมัครเดือนนี้สมมติว่าเดือนนี้เดือนกุมภาเนาะยังไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับเดือนมีนาก็ยังไม่ต้องซื้อก็ได้ไปเริ่มซื้อจริงๆก็คือเดือนเมษายน เมื่อท่านถึงสิทธิ์ในการซื้อสินค้าซ้ำมีขั้นต่ำให้เลือกเลยก็คือ200 PV ถ้าเอาราคาเนี่ยก็คือ 1,150 บาทขั้นต่ำอะเนาะ กรณีที่ท่านซื้อ200 PV นะครับและคนใต้ร่างองค์กรเหมือนเมื่อกี้เหมือนผังไบนารี่นะ อยู่ด้านซ้ายข้างเดียวก็ได้อยู่ด้านขวาด้านเดียวก็ได้เนี่ยเขาซื้อเท่าไหร่ก็ตามท่านจะได้คนละ20บาทเลยโอ้โหแปลว่าบางทีเห็นไหมบางทีเรายังไม่ทันแนะนำแล้วก็มีคนโยนลงมาข้างล่างอย่างเงี้ยเกิดยาวข้างเดียวเราก็ได้ตังค์นะคนละ20อย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดท่านอยากได้ขยับรายได้ขึ้นก็คือ600 PV ถามว่าบังคับไหมไม่เลยบริษัทไม่บังคับนะครับถ้าเกิดท่านจะรักษา200 PV เหมือนเดิมก็ได้ไปแต่ได้คนละ20บาทของคนใต้ล่างนะ แต่ถ้าเกิดท่านกลับตัวเองมาซื้อ600 PV นั่นแปลว่าลงทุนประมาณ 3,000 กว่าบาท กรณีที่ท่านซื้อสินค้า 6,000 กว่าบาท600 PV เนี่ยได้สินค้าเพิ่มขึ้น ซื้อสินค้าประมาณ 3,000 กว่าบาทราคาขั้นต่ำนะครับเอาคะแนนเป็นหลัก กรณีใต้ล่างซื้อ200ท่านจะได้40และถ้าเกิดเขาซื้อ600กับ 1,000 เนี่ยท่านจะได้คนละ60 บาทเลยนะครับ อันสุดท้ายคือ 1,000 PV กรณีที่เราซื้อ 1,000 PV แล้วคนข้างล่างซื้อ200ท่านจะได้40 บาทและถ้าเกิดเขาซื้อ600กับ 1,000 ท่านจะได้คนละ100 บาทครับ รายได้ข้อนี้คำนวณเป็นรายเดือนให้กับเราแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีของเราในศุกร์ที่2ของเดือนถัดไปให้ครับนี่คือรายได้ข้อที่3นะและรายได้ข้อที่4ก็เป็นโบนัส all sale ซื้อซ้ำ 5% บริษัทใจดีนะครับเมื่อมีคนซื้อซ้ำแล้วเนี่ยก็ยังเอายอดซื้อซ้ำแต่ละเดือนมาคูณให้อีก 5% แล้วนำมาแบ่งเป็น2รอบรอบละ 2.5% มีเงื่อนไขกติกาว่าใครก็ตามที่ซื้อสินค้าซ้ำระหว่างวันที่1ถึง15เนี่ยก็ไปลุ้นโชควันที่16ซื้อสินค้าระหว่างวันที่16ถึงสิ้นเดือนก็ไปลุ้นโชควันที่1นะครับนั่นก็คือวันที่หวยออกนั่นเอง เลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ไปตรงกับเลขท้าย3ตัวรหัสสมาชิกของท่านเข้าเรียกว่าท่านถูกหวยนั่นเองครับก็แปลว่ารายได้ข้อนี้เมื่อกี้ท่านซื้อซ้ำแล้วท่านได้สินค้าไปแล้วยังไม่พอได้รายได้ของคนใต้ล่างแล้วยังไม่พอนะครับก็ยังมีสิทธิ์ในการลุ้นโชคข้อนี้ฟรีๆอีกด้วยนี่คือแผนรายได้ที่เป็นแผนรายได้เบื้องต้นสำหรับธุรกิจอินดีมนะครับก็เน้นย้ำว่าธุรกิจอินดีมไม่ได้มีการเปลี่ยนแผนใดๆทั้งสิ้นการเปลี่ยนแผนก็คือใช้คำนวณวิธีการคำนวณแบบนี้มาตั้งแต่ปี 2561 แล้วนะครับส่วนเรื่องโปรโมชั่นต่างๆเช่นอาจจะมีโทเค็นแถมให้โปรโมชั่นต่างๆที่บริษัทจัดไม่ว่าจะเป็นทริปท่องเที่ยวก็ดีเนี่ยอันนี้ก็ต้องติดตามในชุดสินค้านั้นๆนะครับว่าชุดสินค้านั้นๆจะมีอะไรแถมให้เป็นพิเศษไหมซึ่งก็อยู่ในช่วงเวลาเชื่อว่าคลิปนี้น่าจะทำให้หลายคนเข้าใจมากขึ้น ว่าโอกาสมันคืออะไรโอกาสในการศึกษาเป็นสิ่งที่ดีครับแต่การที่เรามองครั้งแรกเนี่ยถ้าเกิดท่านได้ดูเรื่องราวอินดีมท่านมั่นใจในตัวพี่ก้องก็ดีท่านคิดว่ามันเป็นโอกาสต้องรีบเข้ามาก่อนเพราะการศึกษานานๆอาจจะเสียโอกาสก็ได้เพราะเนื่องจากมันเป็นแผนไบนารีเพราะการชิงจังหวะมาก่อนแล้วก็ศึกษาไปด้วยทำไปด้วยเนี่ยอันนี้ได้โอกาสแน่นอนดังนั้นเวลาที่ดูแล้วถ้าเกิดมันมั่นใจแล้วต้องรีบเข้ามาเลย